ธรรมเนียมปฏิบัติของพระมอญนั้นอย่างไรหรือ ธรรมเนียมปฏิบัติของพระมอญก็คือทุกวันพระธรรมสวนะขึ้นระแรมแปดค่ำสิบห้าค่ำจะต้อง พากันไป สวดพระปริธรรมทำน้ำพุทธมนต์ เพื่อถวายให้เป็นน้ำสรงพระพักตร์แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่เก้า อสัชชายะมลามันตาอนุทานะมลาคะรา มลังวนสะโกสัจชังปะมาโทอรัคโตมะลัง ขอเจริญธรรมอำนวยพรท่านสาธุชนชาวพุทธทั้งหลาย วันนี้ตรงกับขึ้นเจ็ดค่ำเดือนสิบสองปีฉลู และตรงกับวันพฤหัสบดีที่สิบเอ็ด พฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ ก่อนที่อาตมาภาพจะสวดพระปริตรอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลและแผ่เมตตา ไปให้แก่ท่านสาธุชนชาวพุทธตลอดถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอปรารภธรรมเป็นธรรมะรับอรุณในยามเช้าของวันนี้ เพื่อให้ท่านสาธุชนชาวพุทธทั้งหลายได้สดับเป็นพระธรรมเทศนา เกิดกุศลความดีความรู้ความเข้าใจในลำดับต่อไป อาตมาภาพขอพูดถึงคำว่ากุศลสักนิดหนึ่ง ในที่นี้อาตมาภาพได้พูดคำว่า เพื่อเกิดกุศลความดีความรู้ความเข้าใจในลำดับต่อไปนั้น คำว่ากุศล อาตมาภาพได้ให้ความหมายว่าเป็นความดี และเป็นความรู้ความเข้าใจก็หมายถึงว่าเป็นปัญญาได้ด้วย ไม่ได้หมายเอาเฉพาะ ความดีเท่านั้น แต่หมายเอาถึงความรู้ความเข้าใจ คือปัญญานั้นด้วย แท้ที่จริงคำว่ากุศลนี้เกิดมีเฉพาะในพุทธกาลนี้เท่านั้น คือเกิดในครั้งพุทธกาล ส่วนนอกพุทธกาลก่อนหน้านั้น ก็มีคำว่าบุญและบาปเท่านั้น ไม่มีคำว่ากุศล บุญก็น่าจะสื่อไปทางด้านศรัทธา คือคนคนนั้นได้เกิดความเชื่อว่ากระทำอย่างนี้จะได้บุญ จะเป็นบุญคุณงามความดี แต่คำว่ากุศลจะสื่อไปทางด้านปัญญา ไม่ใช่เฉพาะแต่เพียงเรื่องของความดีเท่านั้น แต่ไปในทางด้านของความฉลาด หมายถึงปัญญานั่นเอง พระพุทธเจ้าได้หันกลับมาใช้คำว่ากุศล ซึ่งรวมคำว่าบุญเข้าไปอยู่ในนั้นด้วย ก็แปลออกมาเป็น กุศลคุณงามความดี ความฉลาดความรู้ความเข้าใจ ครบทั้งทางด้านศรัทธาและปัญญา ดังนั้นการที่อาตมาภาพมาแสดงธรรมในแต่ละครั้งนั้น ก็มุ่งหมายที่จะให้เกิดเป็นกุศลคุณงามความดี แล้วเกิดเป็นปัญญา คือเกิดความรู้ความเข้าใจได้ด้วย ไม่ใช่เฉพาะแต่เพียงจะมาให้เกิดเป็นกุศลคุณงามความดีเท่านั้น หากแต่ให้เกิดความรู้ความเข้าใจ โดยเฉพาะให้ตรงกับหลักธรรมคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า ถ้าเราเอากรอบของธรรมวินัย พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ามาเป็นมาตรวัดแล้วก็จะรู้ได้ดีว่าอะไรคืออะไร เป็นอย่างไรถูกหรือผิดอย่างไร แต่ถ้าเราไม่เอาพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าที่เรียกรวมว่าเป็นธรรมวินัยนั้น มาเป็นมาตรวัดในการที่จะพูดแสดงอะไรออกไป เราก็จะแยกไม่ออกเลยว่า อะไรถูกอะไรผิด อะไรควรไม่ควร อะไรเป็นกุศลอะไรเป็นอกุศล ซึ่งความจริงในพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านั้น ก็แยกออกมาให้อย่างชัดเจนแล้วว่า กุศลเป็นอย่างไร อกุศลเป็นอย่างไร บุญเป็นอย่างไร บาปเป็นอย่างไร แยกกันค่อนข้างจะชัดเจนเลย นั่นหมายความว่า ความดีความชั่วเนี่ยจะไม่ชัดเจน จะแยกออกไปเป็นขาวเป็นดำอย่างนั้นไม่ได้ อันนี้น่าจะเป็นความเข้าใจผิด น่าจะเป็นสามเณรโฟลกหรือเปล่า ที่พูดแบบนี้ออกมาว่าการแยกออกถึงเรื่องของความชั่วความดี นั้น อย่างชัดเจนไม่ได้นะ เพราะว่าความชั่วความดีมันก็คลุกเคล้าผสมกลมกลืนอยู่ในเนื้อเดียวกัน จะแยกออกมาอย่างชัดเจนนั้นไม่ได้ อันนี้ก็น่าจะเป็นความเข้าใจผิดของสามเณรโฟลกไปแล้วกระมัง ความจริงเมื่อวานนี้อาตมาภาพก็ได้ปรารภธรรมเป็นธรรมะรับอรุณในยามเช้าแล้ว โดยปรารภถึงเรื่องของสามเณรโฟกนี่เอง ที่สึกออกไป ถูกลิงคนาสนะ คือ ให้พินาศออกไปจากเพศภาวะของความเป็นสามเณร ความเป็นสามเณรนั้นก็คือหน่อเนื้อแห่งสมณะ ดังที่มีรูปวิเคราะห์ว่าสมณะสะอังโกโรติสมณเณโร ผู้ได้ชื่อว่าเป็นหน่อเนื้อของสมณะได้ชื่อว่าเป็นสามเณร ในหัวข้อที่พูดนั้นคือ พิจารณาให้ดี ถึงกรณีของสามเณรโฟลก ต้องมหนึ่งหนึ่งสอง ของศาสนาจักรไม่ใช่ของอาณาจักร หลายคนเข้าใจว่าสามเณรโฟลกไปต้องมหนึ่งหนึ่งสองในอาณาจักรแต่ความจริงไม่ใช่ สามเณรโฟลกต้องมหนึ่งหนึ่งสองในศาสนาจักร ไม่ใช่อาณาจักร อาตมาก็ได้พูดอธิบายขยายความไปค่อนข้างจะชัดเจนในหลายประเด็นเลยแต่กลายเป็นว่า กล้องวิดีโอตัวหนึ่งที่บันทึกเข้าไปได้ ทั้งภาพและเสียง กลับไม่บันทึกภาพและเสียงอะไรเลย ตอนที่แสดงธรรมเสร็จแล้วก็คิดอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะเรื่องนี้เราควรแก่การที่จะไปเผยแผ่อยู่หรือเปล่า ก็รู้สึกตังหงิดใจอยู่เหมือนกันว่าไม่น่าจะเผยแผ่เรื่องนี้ออกไป กลายเป็นว่าเราเนี่ย เป็นคนที่กินทุกอย่างที่ตนเองชอบตอบทุกอย่างเรื่องที่ตนเองรู้ ไปแล้วหรืออย่างไรนะ คนเรานี่ก็ไม่ควรที่จะกินทุกอย่างที่ชอบตอบทุกเรื่องที่รู้นะ บางครั้งก็ต้องสงวนท่าทีเอาไว้บ้าง ไม่ใช่ว่าจะกินไปได้ทุก อย่างที่ตนเองชอบแล้วก็ตอบไปทุกเรื่องที่ตนเองรู้นะ บางเรื่องบางประการนั้นพูดไปแล้วมันก็ ไม่ค่อยจะเกิดประโยชน์เท่าที่ควรนะ ก็สู้ที่จะไม่พูดนิ่งซะยังดีกว่า ก็เลยคิดไปว่าสงสัยเทวดาเนี่ย เขาไม่อยากจะให้เราเผยแผ่ในเรื่องนี้นะซึ่งความจริงแล้วก็เป็นการชี้แจงแสดงตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ได้อย่างชัดเจนเลยนะเรียกว่าตรงประเด็นในการพูดในการแสดง แต่ดูเหมือนว่า เทวดาเขาไม่อยากจะให้เราเผยแผ่หรือเปล่าประมาณว่าอย่าไปยุ่งกับสามเณรเลย ปล่อยให้สามเณรเขาสึกออกไปเป็นคฤหัสถ์ครองเรือนนั่นน่ะดีแล้วนะ และเมื่อเสร็จไปจากการปรารภธรรมเป็นธรรมรับรุณยามเช้าของเมื่อวานนี้แล้ว อาตมาก็ตามด้วยการสวดพระปริธรรมทันที ซึ่งเป็นกิจวัตรของอาตมาภาพนี่เองที่ละเลยมาพอสมควรแล้วหลายวันเลยที่ไม่ได้สวดพระปริธรรมรวมถึงการไม่ได้ทำสติปัฏฐานภาวนา เดินจงกรมสลับกับการนั่งกำหนดอารมณ์กรรมฐานในแต่ละช่วงวันเลย เมื่อวานนี้ตื่นขึ้นมาในเวลาตีสามกว่าๆหลังจากที่ทำธุรกิจเสร็จเรียบร้อยแล้วมาถึงตีสี่ ก็คิดอยู่ในใจว่าเราห่างเหินจากการทำกรรมฐานมาเป็นเวลายาวนานพอสมควรแล้ว เพราะไปยุ่งเกี่ยวกับนวกรรมบูรณะปฏิสังขรณ์ซ่อมแซมกุฏิเสนาสนะหลังนี้ เรามาเดินจงกรมดีกว่าไหม ก็ทำการเดินจงกรม ขณะที่เดินจงกรมไปอยู่นั้นก็มีเรื่องของสามเณรโฟลกนี่แหละผุดขึ้นมาภายในใจทำให้เกิด อาการที่ใคร่ครวญพิจารณาว่าความเป็นจริงข้อเท็จจริงในเรื่องนี้เป็นอย่างไรนะ ก็เลยเป็นเหตุทำให้มาแสดงธรรมเสียก่อน ไม่ได้ เดินจงกรมประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วก็นั่งกรรมฐานอีกหนึ่งชั่วโมงตามที่ต้องการ และวันนี้ก็เช่นเดียวกันหลังจากที่แสดงธรรมเสร็จแล้วนำเข้าไปสู่คอมพิวเตอร์ทำการตัดต่อและอัปโหลดขึ้นสู่ YouTube เรียบร้อยแล้ว ก็จะทำการสวดพระปริธรรมต่อทันที ความจริงในวันนี้ก็อยากจะสวดพระปริธรรมเพื่อที่จะ รินน้ำพุทธมนต์นั้นลงในขวดน้ำดื่มตราสิงห์ขนาดใหญ่ ให้แก่คุณอัชชา คุณอัชชาแจ้งมาเมื่อวานนี้ว่า จะส่งน้าแท็กซี่นั้นมาขอรับ น้ำพุทธมนต์ของพระอาจารย์ได้ไหมครับ อาตมาก็ตอบว่า มารับได้เลยด้วยความยินดี ก็เลยจะสวดพระปริธรรมในวันนี้ เพื่อที่จะรินเอาน้ำพุทธมนต์นั้นลงไปในขวดน้ำดื่มตราสิงห์สักหลายขวดหน่อย มอบให้แก่คุณอาชาที่เขาก็มีศรัทธาต่ออาตมาเป็นอย่างดี ตามพุทธคาถาบาลีมีมาในพระไตรปิฎกอาตมาภาพสาธกยกขึ้นแสดง เป็นนิเขบทในเบื้องต้นขอทวนความจำอีกสักครั้งหนึ่งว่า อสัชชายมรามันตาอนุฐานมลาคลา มรังวนสโกสัจชังปมาโทรักขโตมะลัง แปลความเป็นภาษาไทยออกมาว่า การไม่ท่องบนสาธยายเป็นมลทินของมนต์ เป็นมลทินของคาถาเป็นมลทินของพระปริตรนี่เอง พระปริตรธรรมที่อาตมาภาพห่างเหินจากการสวดไปพอสมควรแล้ว เมื่อกลับมาสวดใหม่อีกครั้งก็จะเริ่มติดขัดไปในบางแห่ง ก็คือเกิดมลทินเกิดความไม่คล่องว่องไว ในมนต์นั้นแล้วในคาถานั้นแล้ว ในพระปริตรบทนั้นแล้ว จึงควรที่จะรักษาการท่องมนต์สาธยายเอาไว้อยู่บ่อยๆก็จะไม่ทำให้เกิดมลทินแก่มนต์นั้นได้ แก่คาถานั้นได้ การไม่ลุกขึ้นขยันปัดกวาดเช็ดถู เป็นมลทินของบ้านเรือนเป็นมลทินของกุฏิเสนาสนะสงฆ์ มรังมนัสสโกสัจชังความเกลียดคร้าน ไม่ขยันอาบน้ำชำระร่างกายเป็นมลทินของผิวพรรณ และข้อสุดท้ายคือปมาโทรักขโตมะลัง ความประมาทเป็นมลทินของผู้ที่รักษาธรรม ผู้ที่รักษาธรรมประพฤติธรรมนะถ้าเกิดความประมาทแล้วก็จะเกิดมลทินขึ้นมา ซึ่งจะได้อธิบายขยายความให้ฟังสักเล็กน้อยก่อนที่จะสู่พระปริธรรมความจริงก็ไม่อยากที่จะให้มันยาวนานจนเกินไป แต่เดี๋ยวคลิปวิดีโอจะมีความยาวมากจนเกินไป สร้างความหนักใจให้แก่คนที่จะมาชมคลิปวิดีโอนี้ได้ มีเรื่องเรื่องหนึ่งที่ถือว่าเป็นธรรมเนียมปฏิบัติ ของพระ สายวัดมอญ โดยเฉพาะอยู่ในวัชนะสงครามนี่เอง ในวัชนะสงครามก็มีพระมอญอยู่หลายรูป ที่สืบเนื่องมาตั้งแต่ต้นเดิมเลยก็คือ เดิมนั้นเป็นวัดกลางนา ก่อนหน้านั้นก็ได้ชื่อว่าเป็นวัดตองปุ วัดตองปุนะ แปลว่า ทองคำขาว ได้รับทราบคำแปลนี้มาจากคุณลุงชาลีพันธสุขที่มารับเป็นเจ้าภาพในการบูรณะปฏิสังขรณ์ซ่อมแซมกุฏิเสนาสนะสงฆ์นี้ โดยการสร้างห้องน้ำอยู่ถึงสามห้องข้างล่างแล้วก็ข้างบน คุณลุงมาทำการฉลองกุฏิในวันนั้นก็พูดให้ทราบว่าคำว่าตองปุนี้แปลว่าทองคำขาว และคุณลุงชาลีก็ได้ถึงแก่อนิจกรรมเสียชีวิตไปแล้ว ในการสู่พระเรนแต่ละครั้งอาตมาภาพก็อุทิศส่วนบุญกุศลไปให้แก่คุณลุงชาลีพันธสุขอยู่เหมือนกัน ท่านมารับเป็นเจ้าภาพในการช่วยบูรณะปฏิสังขรณ์ซ่อมแซมกุฏิเสนาสนะสงฆ์หลังนี้ ความจริงแล้วก็เป็นจำนวนเงินอยู่ถึง สองแสนสี่หมื่น ตามมาในตอนหลังอีก ห้าหมื่น บาทเดิมก็โอนมาอยู่ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท ก็เป็น สองแสนสามหมื่น บาทไม่ใช่ สองแสนสี่หมื่น บาท พระมอญนั้นได้อยู่อาศัยอยู่ในวัดชนะสงครามนี้ ที่เดิมได้ชื่อว่าเป็นวัดตองปุ ต่อมาก็เปลี่ยนเป็นวัดกลางนา ถือว่าเป็นวัดมอญเลยทีเดียว เป็นวัดของชาวมอญนะไม่ใช่เป็นวัดของชาวไทย พระมอญก็อยู่จำพรรษาในวัดตองปุวัดกลางนาวัดชนะสงครามนี้ มาตามลำดับนะคือมีพระมอญอยู่จำพรรษามาเรื่อยๆจนกระทั่งถึงยุคปัจจุบันนี้ และปัจจุบันนี้ก็เหลือพระมอญที่อยู่จำพรรษาหลายรูปอยู่เหมือนกัน พูดถึง พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าอาวาสนะ ท่านเจ้าคุณเทพมุนีนะ นามเดิมคือกฤษนะอาตมาก็จำ นามสกุลฉายาของท่านไม่ได้ เป็นพระมอญนะ มหาราเชนที่เป็นพระอุปถาก ให้แก่หลวงพ่อเจ้าอาวาสที่อายุมากแล้ว ใกล้จะถึงเก้าสิบ ก็เป็นพระมอญเหมือนกัน พระมหาจรูญญาณจารีก็เป็นพระมอญ ที่มรณภาพไปแล้วก่อนนั้นก็คือพระครูสุนทรวิราช อาจารย์บุญกลาย ที่อยู่เป็นเจ้าคณะห้า ทางด้านฝั่งโน้นใกล้กับคณะสี่ ธรรมเนียมปฏิบัติของพระมอญ นั้นอย่างไรหรือ ธรรมเนียมปฏิบัติของพระมอญก็คือทุกวันพระธรรมสวนะขึ้นระแรมแปดค่ำสิบห้าค่ำ จะต้อง พากันไป สวดพระปริธรรมทำน้ำพุทธมนต์ เพื่อถวายให้เป็นน้ำสรงพระพักตร์แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่เก้า ในปัจจุบันนี้ก็ไม่แน่ใจว่ายังรักษาธรรมเนียมปฏิบัติของพระมอญ เอาไว้ได้หรือเปล่า แล้วก็เป็นการเจาะจงเอาเฉพาะพระมอญนะ ในวัดชนะสงครามนี้แม้ มีพระ ไทยที่อยู่จำพรรษา ก็ไม่เอาไปสวดพระปริธรรมทำน้ำพุทธมนต์ เพื่อให้เป็นน้ำสรงพระแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จะเลือกเอาเฉพาะพระมอญเท่านั้น และพระมอญก็เหลือไม่กี่รูปแล้วตอนนี้ ในปัจจุบันนี้ก็น่าจะเหลืออยู่ไม่กี่รูปแล้วนะ น่าจะไม่ครบองค์สงฆ์ ที่ไล่มานั้น ก็คือหลวงพ่อเจ้าวาดพระมหาราเชน พระมหาจรูญาณจารี แล้วก่อนนั้นก็คือพระครูสุนทรวิราช อาจารย์บุญกลายนะ เมื่อไม่ครบองค์สงฆ์ก็ไม่แน่ใจว่าจะรักษาธรรมเนียมปฏิบัตินี้พากันเข้าไปสู่พระปริธรรมทำน้ำพุทธมนต์ถวายเป็นน้ำสรงพระให้แก่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในหลวงรัชกาลที่สิบนี้อยู่หรือเปล่านะ แล้วก็พากันไปสู่พระปริธรรมทำน้ำพุทธมนต์เพื่อเป็นน้ำสมพระพัก ให้แด่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวอยู่ที่วัดพระศรีรัตนศาสดารามคือวัดพระแก้ว ก็เรียกว่าไปทำน้ำพระปริธรรมทำน้ำพุทธมนต์นั้นอยู่ในพระบรมมหาราชวังเลย การที่อาตมาภาพแสดงเรื่องนี้ให้ทราบจากนั้นก็เพื่อที่จะบอกว่า เรื่องของการสวดพระปริธรรมทำน้ำพุทธมนต์เนี่ย ดูหมิ่นกันไม่ได้นะ แม้ จะมีคำพูดออกมาว่าสวดมนต์เป็นยาทาภาวนาเป็นยากิน ถ้าจะรักษาโรคให้หายอย่างเด็ดขาด ก็ต้องไปกินยา ไปฉีดยา จะมาสวดมนต์ให้เป็นยาทาเท่านั้นไม่ได้ ถ้าเป็นโรคที่ร้ายแรงขึ้นมาอย่างเช่นโรคมะเร็งเป็นต้นเนี่ย ก็ต้องไปฉีดคีโมจะต้องไป ทานคีโมเอา จะต้องไปฉายแสง จะมาสวดมนต์ให้เป็นยาทาช่วยรักษามะเร็งนั้นไม่ได้เลย แต่ก็ดูหมิ่นกันไม่ได้ว่าสวดมนต์เป็นยาทานี้ สวดมนต์เป็นยาทาก็หมายถึงว่า เป็นยาในภายนอก เช่นยาที่เอามาทาบาดแผลของเรานะ หรือแม้กระทั่งเครื่องไร้ทาที่เป็นโลชั่นต่างๆ ผู้หญิงที่ชอบที่จะให้มีผิวพรรณของตนออกมา นุ่มนวลงดงามนั้นเรียกว่ามีผิวพรรณดีนะ ผู้หญิงโดยส่วนมากแล้วก็มักจะมีเครื่องไร้ทาก็คือมีโลชั่น มีเครื่องประทินผิว ก็จะไร้ทาโลชั่นไปตามร่างกาย ผิวพรรณของตนเอง แล้วเมื่อผู้หญิงนั้น ไปทำการไร้ทาโลชั่นเครื่องประทินผิว ซึ่งก็เป็นข้อห้ามของพระภิกษุสงฆ์ในพุทธศาสนานี้ จะไปใช้เครื่องไร้ทาจะไปใช้โลชั่นเครื่องประทินผิวลูบไล้ตามร่างกายไม่ได้ ก็ทำให้ผิวพรรณของ ผู้หญิงคนนั้น มีความผุดผ่อง งดงามขึ้นมา ถ้าอยากจะให้ดีไปกว่านั้นคือปรารถนาที่จะให้ผิวพรรณของตนนั้นขาวออกมานะ ก็ถึงกับต้องไปขัดสี โดยใช้ใบมะขาม หรือมะขามเปียก ที่มีรสเปรี้ยวสักหน่อยเนี่ยมาขัดสีตัวเอง มาขัดสีที่ผิวพรรณของตนเอง อันนั้นก็เป็นยาทาเหมือนกัน ก็ทำให้ผิวพรรณขาวขึ้นมาได้นะ ดูสิว่าถ้าต้องการให้ผิวพรรณผุดผ่องวรรณะงดงามเนี่ย ก็ใช้ยาทา ก็คือใช้เครื่องลูบไล้ ใช้เครื่องประทินผิว เข้ามาไร้ทาละเลงทาไปให้ทั่วผิวพรรณของตนเอง ก็จะทำให้ผิวพรรณวรรณะงามผุดผ่องขึ้นมาได้ แต่ถ้าอยากจะให้ผิวพรรณวรรณะงามผุดผ่องจริงนั้น ต้องไปขัดสีในภายในนะ ขัดสีในภายในก็หมายถึงว่า เราจะต้องรู้จักทำจิตใจของเราเนี่ยให้มีความสงบเยือกเย็น ไม่เป็นคนที่มีอารมณ์ฉุนเฉียวเกรี้ยวกราดได้ง่ายนะ ไม่เป็นคนที่รำคาญหงุดหงิดใจได้ง่าย ทำให้จิตใจให้มีความสงบเยือกเย็น ก็จะส่งผลมาที่ผิวพรรณวรรณะของเราให้มีความผ่องใสงดงามขึ้นมาได้ ถ้าในทางสายตรงเลยทีเดียวก็คือจะต้องเอาวิปัสสนานี้ไปขัด ขัดทั้งภายนอกภายในนี่แหละ เอาวิปัสสนาไปขัดเลย ถ้ายกตัวอย่างก็คือ นัทธิมาที่มีชื่อเล่นว่าจูนนะไปเข้าข้อปฏิบัติ อยู่กับอาตมาที่ ยุผู้สูงสองปทุมธานีนะ จูนนัทธิมาที่เป็นแอร์โฮสเตสไปปฏิบัติในครั้งนั้น อายุวัยก็น่าจะ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ปีนะ กลับออกมาจากการปฏิบัติธรรมในครั้งนั้นแล้ว ซึ่งไม่เคยปฏิบัติธรรมมาก่อน ไปสู่ที่ทำงาน ไปทำหน้าที่เป็นผู้บริการ บนเครื่องบินเหมือนเดิมนั้น เพื่อนๆที่เป็นแอร์โฮสเตสด้วยกันก็ทักว่า จูนทำไมดูหน้าตาผิวพรรณวรรณะ ขาวงามผุดผ่องดีจัง จูนไปทำอะไรมาจูนไปทำอะไรมา จูนนัทมาก็ให้คำตอบว่า ไปปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานมา ได้ใช้วิปัสสนามาขัดสีชวีวัน ทั้งภายนอกภายในผิวพรรณวรรณะของตนเองก็ส่งผลทำให้ผิวพรรณวรรณะหน้าตานี่ผุดผ่องขาวงามขึ้นมา อันนี้ก็เป็นทางสายตรงเลย ก็เรียกว่าเป็นยาทาได้เหมือนกัน แต่ว่าก็ทาทั้งภายนอกภายในเลย ใช้วิปัสสนาเนี่ยมาขัดสีทั้งภายนอกภายใน ก็จะส่งผลทำให้ เกิดมีจิตใจที่ดีงามผิวพรรณก็ผุดผ่องงดงามผ่องใส ผิวพรรณก็ผุดผ่องงดงามเรียกว่าขาวขึ้นมาได้ทันตาเลย ดังนั้นเราจะไปดูหมิ่น เรื่องการสวดมนต์ไม่ได้นะ จะบอกว่าสวดมนต์เป็นยาทาไม่ใช่ยากิน ไม่ได้นะ โดยเฉพาะการสวดพระปริธรรมนี่แหละ ซึ่งคือพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าโดยเฉพาะ จะดูหมิ่นกันไม่ได้นะ ว่าจะไม่เกิดผลอะไรเลย อย่างน้อยที่ธรรมาเห็นประจักษ์ด้วยตนเองก็คือเกิดสมาธิ พอเกิดสมาธิแล้วก็เกิดสติภาวะความเย็น พอเกิดสติภาวะความเย็นแล้วก็เกิดปัสสัทธิความสงบ พอเกิดปัสสัทธิความสงบ ก็เกิดสุขภาวะความสุขนะมีความสงบสุขเยือกเย็นในขณะที่ทำการสวดพระปริธรรมต่อเนื่องไปนั้นได้เลย แล้วก็ความสงบสุขเยือกเย็นนั้น ก็สามารถที่จะผ่านเข้าไปที่ได้สายสิญจน์เข้าไปอยู่ในน้ำพุทธมนต์นี้ได้ แล้วเมื่อเข้าไปอยู่ในน้ำพุทธมนต์ได้ ถามว่าอารมณ์เย็นเนี่ยก็เป็นอารมณ์แห่งการบำบัดใช่ไหม ไม่ใช่อารมณ์ร้อนอารมณ์ร้อน หรือสิ่งที่ร้อนน้ำที่ร้อนนั้น ก็ไปบำบัดอะไรไม่ได้ จะต้องเป็นสิ่งที่เย็นเป็นน้ำเย็นเท่านั้น อย่างเช่นเมื่อเราดื่มน้ำเย็นเข้าไปนี่ก็จะรู้สึก สงบเย็นได้เลยนะมีผลการวิจัยออกมาว่าคนที่ชอบกินไอศครีม ช็อกโกแลตเย็นๆหรือดื่มน้ำเย็นๆทำให้ ใจของเขาเนี่ยเยือกเย็นได้นะ คือเกิดความสงบเยือกเย็นขึ้นมาได้นะ นี่ก็แสดงให้เห็นว่าสิ่งที่เย็นๆไม่ใช่สิ่งที่ร้อนๆเช่นน้ำเย็นหรือไอศครีมเย็นๆนี่แหละ เมื่อเรา ทานหรือดื่มเข้าไปแล้วก็ทำให้จิตใจของเราเนี่ยเย็นได้นะ เป็นผลที่ค่อนข้างจะชัดเจนอยู่เหมือนกันที่ออกมาอย่างนี้ เมื่อ สถิติภาวะความเย็นประสิทธิความสงบสุขภาวะความสุขเข้าไปอยู่ในน้ำพุทธมนต์นี้ก็กลายเป็นความศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาได้ก็หมายความว่า ก็จะเข้าไปช่วยบำบัด โรคอะไรบางประการของบางคนที่มีบุญกุศลสอดคล้องกับอาตมานะ เมื่อนำเอาน้ำพระปริธรรมที่อาตมาภาพ เล่นลงไปในขวดน้ำดื่มตราสิงห์ขนาดใหญ่แล้วนำไปดื่ม หรือแม้กระทั่งนำไปอาบเนี่ย ก็เชื่อว่าน่าจะช่วยบำบัดโรคอะไรบางประการ ของคนคนนั้นได้ก็เรียกว่าเกิดความศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาได้แต่ตัวนี้ก็ขอบอกว่า ไม่ใช่จะทุกคนนะ อันนี้เป็น ผลที่เกิดขึ้นเฉพาะบางคนที่อาตมาบอกว่าจะต้องมีบุญกุศล สอดคล้องกับอาตมาด้วย คือถ้าไม่มีบุญกุศลสอดคล้องกับอาตมาแล้วเนี่ย ก็จะช่วยในเรื่องนี้ไม่ได้ อาตมาภาพเองก็ทำด้วยกุศลจิตกุศลเจตนาอย่างบริสุทธิ์เลยทีเดียวนะไม่ได้คาดหวังถึงเรื่องของความขรึมขลังศักดิ์สิทธิ์อะไรนั้นหรอก มีความคาดหวังแต่เพียงว่าให้เป็นสิริมงคลเมื่อคนคนนั้นได้ไปดื่มแล้ว ก็เกิดเป็นสิริมงคล ทำให้จิตใจของเขามีความสงบเยือกเย็นขึ้นมาได้ก็เท่านั้นเอง ตามที่ได้ปรารภธรรมเป็นธรรมะรับอรุณในยามเช้าของวันนี้ซึ่งตรงกับขึ้น เจ็ดค่ำเดือนสิบสองปีฉลู และตรงกับวันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ อ๋อขอแจ้งให้ทราบสักนิดหนึ่งว่าพรุ่งนี้วันที่ สิบสอง จะเป็นวันกฐินของวัดชนะสงคราม มี กรมกลองแห่งหนึ่งกำลังที่จะมา ถวายกฐินพระราชทาน ให้แก่พระที่อยู่ในวัดชนะสงครามนี้ แล้วพรุ่งนี้วันที่ สิบสอง อาตมาก็นัดเฮียเล้งเอาไว้เรียบร้อยแล้วเพื่อที่จะไปดูอุปกรณ์ในการ ทำงานช่างนะ แล้วก็บอกท่านเจ้าคุณพระเทพสุธีเอาไว้แล้วว่า คงจะไม่ได้ลงไปรับกฐิน ก็พอดีว่า ทางที่จะมาถวายกฐินพระราชทานนั้น ก็คัดเอาเฉพาะพระที่จะไปรับกฐินเพียงแค่สิบรูปเท่านั้นนะ ไม่ใช่พระทั้งวัดเพราะกลัวต่อเรื่องของโคโรนาไวรัสนี่เอง อาตมาก็เลยบอกท่านว่าพรุ่งนี้ผมคงจะไม่ได้ลงไปรับกฐินนะท่านเจ้าคุณนะท่านเจ้าคุณก็บอกว่าไม่เป็นไรครับ ก็พอสมควรแก่เวลาขอสมจิตลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความเจริญสุขสวัสดีปลอดภัยไร้อันตราย และความอยู่สงบร่มเย็นในพุทธศาสนานี้จงมีแก่ท่านสาธุชนชาวพุทธทุกท่านทุกคนด้วยเถิด ขอเจริญพร สู่พระปริธรรมต่อเลยดีกว่า